セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ rom-com แอคชั่นอย่างเรื่อง So Undercover ขอเฟคเป็นสาวไฮจะเป็นอย่างไรเมื่อสาวนักสืบต้องแอบปลอมตัวเป็นสาวป๊อปในมหาวิทยาลัยเพื่อสืบหาข้อมูลบางอย่างเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลยเปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับมอลลี่หญิงสาวสายบู๊วัยแรกรุ่นแม่ของเธอเสียไปตั้งแต่เด็กเธอเติบโตมากับพ่อและเพื่อนๆในกรมตำรวจหลังจากที่พ่อถูกปลดจากหน้าที่มอลลี่ก็เริ่มช่วยพ่อทำงานเป็นนักสืบเอกชนคอยสอดแนมถ่ายภาพเหล่าบรรดาชู้รักของคู่รักต่างๆตามที่ถูกจ้างวานไว้วันหนึ่งขณะที่มอลลี่กำลังทำงานของเธอในร้านอาหารชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเขามีชื่อว่าอัลมอนด์เขาบอกกับมอลลี่ไปว่าเขาคือ FBI และอยากให้เธอมาช่วยงานสืบเรื่องมาเฟียรายใหญ่ที่มีพยานเอกคอยทำบัญชีอย่างผิดกฎหมายซึ่งลูกสาวของพยานก็กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในนิวออร์ลีนและอัลมอนด์ก็อยากให้มอลลี่คอยจับตาดูเธอเอาไว้โดยการแฝงตัวเข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของสโมสรในมหาวิทยาลัยแต่มอลลี่ก็ปฏิเสธเข้าไปในทันทีเธอไม่อยากทำงานกับ FBI และพ่อก็ยังต้องการให้เธอคอยช่วยงานอยู่อัลมอนด์จึงได้เสนอเงินไป 15,000 เหรียญแลกกับภารกิจนี้แต่ถึงอย่างไรมอลลี่ก็ยังไม่สนใจเธอซิ่งมอเตอร์ไซค์กลับมาที่บ้านของเธอในทันทีในคืนนั้นมอลลี่ได้รู้ว่าพ่อของเธอยังเลิกเล่นการพนันไม่ได้เขาติดพนันอย่างหนักและเป็นหนี้ถึง 17,000 เหรียญซึ่งมันก็ทำให้มอลลี่ได้ตัดสินใจนัดกับอัลมอนด์อีกครั้งเพื่อรับภารกิจที่เขาได้เสนอให้กับเธอโดยการขอเพิ่มเงินอีกสักหน่อยซึ่งเขาเองก็ยอมตกลงหลังจากนั้นภารกิจแปลงโฉมสาวบูให้กลายเป็นสาวป๊อปก็ได้เริ่มต้นขึ้นมอลลี่ถูกฝึกให้พูดศัพท์วัยรุ่นที่นิยมใช้กันแถมยังถูกปรับบุคลิกต่างๆให้เธอดูอ่อนหวานขึ้นอัลมอนด์บอกกับมอลลี่ไปว่าเธอต้องแฝงตัวเองเข้าไปอยู่ในสโมสรหอพักที่มีชื่อว่าบ้านแคปป้าแคปป้าเซตาซึ่งมันก็มีแต่เหล่าสาวๆลูกคุณหนูอยู่กันและหนึ่งในนั้นก็มีลูกสาวพยานเอกที่มีชื่อว่าอเล็กซ์หญิงสาวหน้าคมผมดำที่มอลลี่ต้องตีสนิทกับเธอเพื่อสืบหาข้อมูลลับให้มากที่สุดเท่าที่มอลลี่จะสามารถทำได้อัลมอนด์ได้ตั้งนามแฝงให้กับมอลลี่ไปว่าบรูคสโตนบริดจ์แต่เราจะขอเรียกว่ามอลลี่เหมือนเดิมนะคะจะได้ไม่สับสนกันเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่ามอลลี่ได้เข้าไปยังมหาวิทยาลัยด้วยลุคสาวป๊อปไฮโซที่ไม่ต่างอะไรกับสาวๆในบ้านแคปป้าเลยเธอได้รู้จักกับซาชาประธานสโมสรสุดเนียบที่พามอลลี่เดินชมบ้านระหว่างนั้นมอลลี่ก็ได้พบกับเป้าหมายคืออเล็กซ์ลูกสาวพยานหลักมอลลี่ไม่รีรอที่จะแสดงตัวทำเหมือนเคยรู้จักกับอเล็กซ์มาก่อนจากการเข้าค่ายสมัยม.ต้นที่อเล็กซ์ก็แทบจะจำเพื่อนๆในค่ายนั้นแทบไม่ได้แล้วเช่นกันเมื่อมอลลี่มาถึงห้องนอนของตัวเองเธอก็ได้รู้จักกับ roommate ฝีปากกล้าอย่างเบกกี้ซึ่งดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยชอบซาชาประธานสโมสรสักเท่าไหร่เพราะซาชาชอบโม้ว่าตัวเองเคยเป็นนางแบบที่โครเอเชียเบกกี้บอกกับมอลลี่ไปว่าแม่เธอเป็นสมาชิกของแคปป้ามาก่อนเธอเลยมีสิทธิ์เข้าสโมสรนี้ก่อนที่เธอจะถามมอลลี่ไปว่าเข้ามาที่นี่ได้อย่างไรมอลลี่ก็ตอบไปตรงๆว่า FBI เป็นคนจัดให้ แต่เบกกี้ก็คิดไปว่ามอลลี่เพียงแค่อยากจะยิงมุกตลกเท่านั้น ระหว่างที่มอลลี่กำลังเดินไปยังมหาวิทยาลัย เธอก็ได้พบกับหนุ่มคนหนึ่ง เขากำลังซ่อมรถมอเตอร์ไซค์รุ่นคลาสสิกที่มอลลี่ดูจะชอบมันมากเช่นกัน เธอเดินเข้าไปทักเขาเพื่อถามถึงเรื่องรถในทันที ซึ่งเขาเองก็แนะนำตัวกับเธอไปว่า เขาคือนิโคลัสชายหนุ่มหน้าตาดีที่ชอบความคลาสสิกเป็นอย่างมาก ทั้งสองพูดคุยกันเล็กน้อย ก่อนที่มอลลี่จะกลัวว่าตัวเองจะโป๊ะแตกเลยขอตัวและเดินจากออกไป ภาพตัดมาที่ห้องแต่งตัวของเหล่าสาวๆบ้านแคปป้าขณะนั้นสาวๆต่างพากันโยนคำถามถึงความใฝ่ฝันที่อยากได้สูงสุดในชีวิตของตัวเอง ซึ่งหลายคนก็อยากที่จะเป็นดารา หรือนางแบบได้ควงกับหนุ่มไฮโซ และมีรถหรูเป็นของตัวเอง แต่เมื่อมาถึงคิวของมอลลี่ เธอก็ได้บอกกับเพื่อนๆไปว่า เธอฝันอยากจะได้ปืนอยู่หลากหลายรุ่น พร้อมมอเตอร์ไซค์คลาสสิกสุดเท่ซึ่งมันก็ทำให้เหล่าเพื่อนๆต่างทำหน้างุนงงกับคำตอบสุดประหลาดนี้ของเธอ ก่อนที่มอลลี่จะหยุดชะงัก และคิดขึ้นมาได้ว่า เธอกำลังทำภารกิจอยู่ มอลลี่จึงได้จบประโยคไปว่า เธอก็อยากได้รถหรูเช่นเดียวกัน ขณะนั้นเหล่าสาวๆก็เริ่มถกเถียงกันเรื่องของใช้ส่วนตัวที่ถูกใครบางคนขโมยมันไป อเล็กซ์เดินเข้ามาทักทายมอลลี่ ทั้งสองพูดคุยกันเล็กน้อย ซึ่งมอลลี่ก็ได้รู้มาว่าอเล็กซ์เหมือนจะมีเรื่องไม่สบายใจบางอย่าง ที่ไม่สามารถบอกกับใครได้ มันทำให้มอลลี่ยิ่งสงสัยในตัวอเล็กซ์ขึ้นมาอีก ในคืนนั้นมอลลี่ได้แอบเอาตุ๊กตาหมีที่สอดไส้กล้องวงจรปิดไปวางไว้ตามจุดต่างๆของบ้าน เพื่อไว้ใช้สอดแนม ขณะเดียวกันสมาชิกในบ้านแคปป้าก็กำลังจะเข้าพิธีปฏิญาณตนเพื่อรับน้องใหม่ และระหว่างที่ทุกคนกำลังพูดคำปฏิญาณ มอลลี่ก็ได้สังเกตเห็นเงาที่ไม่น่าไว้วางใจที่หน้าต่าง มุมเดียวกับที่อเล็กซ์ยืนอยู่ มอลลี่จึงคิดไปว่ามันอาจจะเป็นคนร้ายที่หมายหัวอเล็กซ์ไว้ เธอจึงได้ตัดสินใจโยนเชิงเทียนในมือทิ้งไป และกระโจนใส่อเล็กซ์เพื่อป้องกันอันตรายในทันที แต่แล้วมอลลี่ก็ได้รู้ว่าเงาปริศนานั้นเป็นเพียงแค่กลุ่มชายหนุ่มที่เข้ามาแอบถ่ายสาวๆในบ้านแคปป้าเท่านั้น ท่ามกลางความประหลาดใจของเหล่าเพื่อนๆ มอลลี่ที่เริ่มทำหน้าไม่ถูกก็พูดอะไรไม่ออก ขณะเดียวกันเชิงเทียนที่มอลลี่เผลอโยนทิ้งไป ก็เริ่มลุกลามใหญ่โต และสาวๆในบ้านแคปป้าต้องรีบหนีตายออกมากันอย่างชุลมุน แต่นักดับเพลิงก็มาช่วยไว้ได้ทัน ในเหตุการณ์นี้มันทำให้เหล่าเพื่อนๆต่างไม่พอใจกับการกระทำของมอลลี่เป็นอย่างมาก เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าหนุ่มมอเตอร์ไซค์คลาสสิกอย่างนิโคลัสเป็นเพื่อนสนิทกับอเล็กซ์ระหว่างที่เรียนวิชากฎหมาย มอลลี่ตอบคำถามของอาจารย์ได้อย่างลึกซึ้งและรู้เรื่องราวนอกเหนือตำรามาเป็นอย่างดี จากประสบการณ์การทำงานนักสืบของเธอ จนทำให้อาจารย์และเพื่อนๆต่างเริ่มสงสัยในตัวเธอ ว่าเธอรู้เรื่องราวเหล่านั้นมาได้อย่างไร มอลลี่ที่กลัวว่าตัวเองจะโป๊ะแตกอีกครั้งก็ได้อ้างไปว่าเธอเป็นพวกคลั่งคดีอาชญากรรมเป็นอย่างมาก ในคืนนั้นขณะที่มอลลี่ได้เห็นอเล็กซ์ออกไปข้างนอกผ่านกล้องวงจรปิดที่เธอได้แอบซ่อนเอาไว้ มอลลี่จึงได้ใช้จังหวะนี้แอบเข้าไปในห้องนอนของอเล็กซ์เพื่อไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติม เธอได้เจอกับของเล่นสุนัขมากมายที่ซุกไว้ใต้ที่นอนของอเล็กซ์ ซึ่งมอลลี่ก็รู้สึกสงสัยขึ้นมาทันที ขณะที่กำลังค้นหาต่อ เธ จู่ๆ roommate ของอเล็กซ์ที่มีชื่อว่าเทเลอร์ก็ได้เดินเข้ามาที่ห้องพอดี เทเลอร์ได้เอ่ยถามถึงวิธีการลดบวมน้ำกับมอลลี่ไปว่ารู้เคล็ดลับอะไรบ้างไหมเพราะช่วงนี้เธอบวมน้ำเป็นอย่างมากก่อนที่จะถามกลับไปอีกว่ามอลลี่มาทำอะไรที่ห้องของเธอซึ่งมอลลี่ก็ได้อ้างไปว่าเธอมาขอยืมชุดบิกินี่ของอเล็กซ์และเบี่ยงประเด็นพูดแบบเดาสุ่มกับเทเลอร์ไปว่าบาลันดีช่วยลดอาการบวมน้ำได้หลังจากนั้นมอลลี่จึงได้ขอตัวรีบเดินออกจากห้องไปในดึกคืนนั้นอัลมอนด์ได้นัดให้มอลลี่ไปเจอกับเขาเพื่ออัปเดตข้อมูลที่เธอได้รู้มาแต่มอลลี่ก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยที่สามารถบอกกับเขาได้หลังจากนั้นอัลมอนด์จึงได้ยื่นหนังสือพิมพ์ให้กับมอลลี่ดูว่าช่างแต่งหน้าที่เคยแปลงโฉมให้กับมอลลี่ได้ถูกแก๊งมาเฟียฆ่าตายไปเสียแล้วอัลมอนด์เร่งให้มอลลี่สืบเรื่องของอเล็กซ์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะตอนนี้ดูเหมือนแก๊งมาเฟียจะไหวตัวทันพวกเราแล้วภาพตัดมาที่สโมสรหอพักแคปป้าในกลางดึกคืนเดียวกันคอตตอนหญิงสาวอ่อนต่อโลกได้มาปลุกมอลลี่และเพื่อน roommate เพื่อไปงานปาร์ตี้ชุดนอนกับหนุ่มๆสโมสรอื่นตามประเพณีแต่มอลลี่ที่สะดุ้งตัวตกใจตื่นก็เผลอคว้าปืนมาจ่อที่คอตตอนทันทีทำให้คอตตอนรู้สึกหวาดกลัวมอลลี่เป็นอย่างมากมอลลี่ได้แก้ต่างไปว่ามันคือปืนปลอมที่เธอพกติดตัวไว้ใช้ขู่เท่านั้นคอตตอนที่รู้เช่นนั้นก็คว้ามันขึ้นมาและเล็งไปที่มอลลี่ทันทีเพื่อลองแกล้งเล่นกับเธอดูบ้างแต่มอลลี่ก็รีบคว้าเก็บกลับมาก่อนที่มันจะลั่นออกมาจริงๆในงานปาร์ตี้ชุดนอนมอลลี่ถูกนิโคลัสชวนออกเดทซึ่งขณะเดียวกันก็มีชายหนุ่มเข้ามาแซะมอลลี่ทำให้เธอตัดสินใจใช้ศิลปะป้องกันตัวซัดหนุ่มคนนั้นร่วงลงไปต่อหน้านิโคลัสในทันทีก่อนจะบอกปฏิเสธการนัดเดทของเขาไปว่าเธอไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาเล่นสนุกกับใครเช้าวันถัดมาหลังเลิกเรียนวิชากฎหมายมอลลี่ได้พบว่าอเล็กซ์ดูจะสนิทสนมกับอาจารย์สอนวิชากฎหมายเป็นพิเศษเธอได้นำข้อมูลเหล่านี้มารายงานให้กับอัลมอนด์ที่โบสถ์รวมไปถึงบอกข้อมูลของซาชาประธานสโมสรที่ดูเหมือนเธอจะโกหกว่าเคยเป็นนางแบบที่โครเอเชียเพราะมอลลี่จับพิรุธบางอย่างของเธอได้และข้อมูลของนิโคลัสที่เขาเข้ามาขอเธอออกเดทอีกด้วยแต่เมื่ออัลมอนด์ถามข้อมูลของนิโคลัสไปมอลลี่ก็ได้ตอบคำถามเหมือนเธอจะสนใจในตัวของนิโคลัสอยู่ไม่น้อยซึ่งอัลมอนด์ก็ได้บอกกับมอลลี่ไปว่าเธอเริ่มจะแอบชอบนิโคลัสเข้าแล้วมอลลี่เริ่มบ่ายเบี่ยงและปฏิเสธเข้าไปในทันทีว่าเธอมาที่นี่เพื่อทำงานเท่านั้นและไม่มีวันที่เธอจะสร้างความรักกับใครได้แน่นอนหลังจากนั้นอัลมอนด์จึงแนะนำให้มอลลี่หาข้อมูลของซาชาเพิ่มเติมและออกเดทกับนิโคลัสเพื่อสืบข้อมูลต่อไปเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่ามอลลี่ได้ออกเดทกับนิโคลัสทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอมอลลี่ได้รู้ว่านิโคลัสเป็นหนุ่มที่เติบโตมากับแม่และน้องสาวส่วนพ่อก็หนีตามผู้หญิงไปและทิ้งเขาไว้เป็นเสาหลักของบ้านแทนซึ่งเขาเองก็ต้องดูแลแม่และน้องสาวในเวลาเดียวกันและรับผิดชอบงานทุกอย่างตั้งแต่เด็กจนโตมันทำให้มอลลี่รู้สึกดีกับเขามากขึ้นไปอีกก่อนที่จะล่ำลากันไปทั้งสองก็ได้จูบกันอย่างหวานซึ้งดูเหมือนในตอนนี้มอลลี่เริ่มจะเอาใจไปเล่นกับงานของเธอเสียแล้วในคืนนั้นเทเลอร์ได้เข้ามากำชับให้เราชาวแคปป้าขายตุ๊กตาให้ได้มากกว่า100ตัวเพื่อเอาชนะสโมสรอื่นและชิงถ้วยรางวัลสโมสรดีเด่นกลับมาให้ได้ก่อนจะบอกขอบคุณมอลลี่ที่แนะนำให้เธอดื่มบาลันดีเพื่อลดอาการบวมน้ำซึ่งมันก็ทำให้เธอกลับมาสวมกางเกงยีนตัวเก่งได้อีกครั้งวันถัดมามอลลี่และเหล่าสาวๆแคปป้ากำลังคิดแผนที่จะขายตุ๊กตาให้ได้มากที่สุดคอตตอนก็ได้เสนอไปว่า เราลองขายมันแลกกับสเปรย์พริกไทยที่เธอทำขึ้นเองดีไหม แต่เพื่อนๆก็ได้บอกปฏิเสธความคิดนี้ทันที มอลลี่ที่สงสัยจึงได้เดินเข้ามาถามคอตตอนถึงเรื่องนี้ คอตตอนหญิงสาวหัวช้าสุดเฉิมก็ได้เล่ากับมอลลี่ไปว่า เธอเรียนเอกเคมีเพื่ออยากจะเป็นนักออกแบบน้ำหอม ส่วนเรื่องที่เพื่อนๆไม่อยากได้สเปรย์พริกไทยของเธอ ก็เพราะครั้งก่อนเธอได้ทำสเปรย์พริกไทยออกมาแจกเพื่อนๆทุกคน และสารเคมีที่เธอใส่ลงไปผิดสูตร มันก็ดันกัดกระเป๋าหนังของเพื่อนๆจนขาดเป็นรูพังเสียหายไปหมด หลังจากนั้นคอตตอนจึงได้ยื่นสเปรย์พริกไทยสูตรใหม่ให้กับมอลลี่ไป เพื่อไว้ใช้ป้องกันตัวเอง เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่ามอลลี่และสาวๆบ้านแคปป้าได้ออกเร่ขายตุ๊กตาแลกกับกิจกรรมต่างๆ ที่พวกเธอคิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นการแลกจูบของเบกกี้หรือการเข้าไปเล่นบ้านบอลเป่าลม ซึ่งมันก็ไม่น่าสนใจเท่ากับกิจกรรมของสาวๆบ้านอัลฟาคู่แข่งตัวเต็งที่งัดซุ้มล้างรถสุดเซ็กซี่มาเพื่อเอาชนะทุกคน ระหว่างที่เพื่อนๆบ้านแคปป้ากำลังจะหมดหวัง มอลลี่จึงได้บอกกับทุกคนไปว่า เธอสัญญาจะเอาถ้วยรางวัลนั้นมาให้ได้ หลังจากเหตุการณ์นี้มอลลี่ก็เริ่มงัดเอาความสามารถในการสืบเรื่องชู้สาวขึ้นมา เธอได้เข้าไปสืบอาจารย์ที่เป็นหมอในมหาวิทยาลัย ที่มอลลี่สงสัยว่าเขากำลังกิ๊กกับนักศึกษาอยู่ ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดของเธอ เธอแอบตระเวนถ่ายรูปและนำข้อมูลต่างๆมาให้กับเขา เพื่อที่จะแบล็กเมล มอลลี่ได้ยื่นข้อเสนอไปว่า หากเขาเหมาตุ๊กตาของบ้านแคปป้าจนหมด เธอจะนำเทปลับให้กับเขา และไม่เปิดโปงเรื่องนี้กับใคร ซึ่งเขาเองก็ยอมตกลงทำมันอย่างจำใจในทันที เพื่อนๆบ้านแคปป้าที่เห็นดังนั้นก็รู้สึกประหลาดใจอยู่ไม่น้อย มอลลี่ได้ให้เหตุผลที่เธอได้เกลี้ยกล่อมอาจารย์กับเพื่อนๆไปว่า อาจารย์เป็นหมอที่คลินิก เธอเลยขอร้องให้เขาซื้อตุ๊กตาไปแจกกับเหล่าเด็กๆที่มารักษา เมื่อเพื่อนๆได้ยินเช่นนั้น ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่มอลลี่ช่วยขายตุ๊กตาจนหมดได้ ในคืนนั้นซาชาได้เข้ามามอบสร้อยข้อมือให้กับมอลลี่ที่เธออ้างว่าเป็นสร้อยที่สำคัญมากๆของเธอ เพื่อเป็นการขอบคุณที่มอลลี่คอยช่วยเหลือทุกคนในบ้านแคปป้า แต่เมื่อมาถึงมื้ออาหารของเช้าในวันถัดมา คอตตอนที่สังเกตเห็นสร้อยข้อมือที่แขนของมอลลี่ก็ได้พูดอย่างไม่พอใจขึ้นมาทันทีว่านี่เป็นสร้อยของแม่เธอ มอลลี่ที่รู้สึกสับสนก็บอกกับคอตตอนไปว่าซาชาเป็นคนให้เธอมาเมื่อคืน และเมื่อคอตตอนเรียกซาชาเข้ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซาชาก็ทำท่าไม่รู้เรื่องขึ้นมาทันที ก่อนจะเริ่มป่าวประกาศกับเหล่าสาวๆไปว่า เธอจับขโมยที่กำลังลอยนวลอยู่ได้แล้ว หลังจากนั้นซาชาก็ได้พาเพื่อนๆขึ้นไปที่ห้องของมอลลี่ และเปิดผ้าตรงกระบะปลายเตียงของเธอออก เผยให้เห็นเหล่าของต่างๆของเพื่อนๆที่หายไปอยู่มากมาย และในเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เพื่อนๆที่เริ่มจะรู้สึกดีกับมอลลี่ กลับมองว่าเธอเป็นคนไม่ดีจากการปลักปำของซาชาไปโดยปริยาย วันถัดมาขณะที่ซาชากำลังออกไปวิ่งเพื่อออกกำลังกาย มอลลี่ที่ดูกล้องวงจรปิดก็รีบใช้จังหวะนี้แอบเข้าไปในห้องนอนของซาชาเพื่อค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมทันที เธอได้หยิบหนังสือรุ่นของซาชาที่ซ่อนไว้อยู่บนตู้กลับมาที่ห้องของเธอ เบกกี้ที่เห็นพฤติกรรมนี้ก็พยายามจะตักเตือนมอลลี่เรื่องการขโมยของ แต่เมื่อมอลลี่เปิดหนังสือรุ่นดู เธอก็ได้พบว่าแท้จริงแล้วซาชาคือชื่อปลอมของซูซี่วอเตอร์สาวเฉิมประจำรุ่นสมัยเรียน high school และเมื่อซาชากลับมาถึงห้อง เธอก็ได้รู้ว่า มอลลี่ได้ล้วงความลับจากการหาข้อมูลจริงๆของเธอไปหมดเสียแล้ว หลังจากนั้นมอลลี่จึงได้ทำข้อตกลงกับซาชาไปว่า เธอจะไม่เปิดโปงเรื่องทั้งหมดโดยแลกกับการที่ซาชายอมรับว่าตัวเองป่วยเป็นโรคขโมยของต่อหน้าเพื่อนๆทุกคน ซึ่งมันก็ทำให้เหล่าสาวๆในบ้านแคปป้าต่างพากันเห็นใจซาชาขึ้นมาทันที และทุกคนก็กลับมารู้สึกดีกับมอลลี่อีกครั้ง ขณะเดียวกันอเล็กซ์ก็ขับรถออกมานอกเมือง ซึ่งก็มีมอลลี่ขับรถสะกดรอยตามเธอมาด้วยเช่นกัน เธอได้ขับรถออกมาอย่างบ้านริมบึงแห่งหนึ่งที่มีจระเข้เฝ้าอยู่หน้าประตู เมื่อมอลลี่ได้เห็นเช่นนั้น เธอก็รู้ทันทีว่าของเล่นสุนัขที่อเล็กซ์ซุกไว้ใต้ที่นอน มันคือของไว้ใช้ล่อจระเข้เวลาเธอมาที่บ้านหลังนี้ และที่นี่ก็คือบ้านของอาจารย์สอนวิชากฎหมายที่อเล็กซ์ดูจะสนิทสนมเป็นพิเศษอีกด้วย เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าอัลมอนได้นำประวัติของนิโคลัสที่เขาสืบมาได้ให้กับมอลลี่ดู เขาบอกกับเธอไปว่านิโคลัสคือคนร้ายที่แฝงตัวเข้ามา ซึ่งมอลลี่ก็ไม่เชื่อเขา แต่ถึงอย่างไรอัลมอนก็บอกให้เธอเฝ้าดูนิโคลัสกับอาจารย์สอนกฎหมายไว้ให้ดี เพราะทั้งสองคือผู้ต้องสงสัยของเรื่องนี้ ภาพตัดมาในคืนงานปาร์ตี้ฉลองถ้วยรางวัล มอลลี่จับได้ว่าแฟนของคอตตอนมีกิ๊กและส่งรูปที่เธอถ่ายได้ให้กับคอตตอนดูในทันที จังหวะเดียวกันกับนิโคลัสที่เดินเข้ามาพูดคุยกับเธอ แต่มอลลี่ที่เริ่มไม่ไว้ใจเขาก็พยายามที่จะเดินหนีหน้านิโคลัสไป หลังจากนั้นมอลลี่ก็ได้เห็นว่าอเล็กซ์กำลังจะขับรถออกไปอีกครั้ง มอลลี่ที่กำลังจะตามไป ก็ติดที่นิโคลัสตามตื้อเธอไม่หยุดเธอจึงได้ตัดสินใจพาเขาไปที่ห้องของเธอ และจับเขาล็อกกุญแจมือติดกับเก้าอี้ไว้ พร้อมพูดข้อมูลที่เธอได้รู้มาจากอัลมอนด์แต่นิโคลัสก็ไม่เข้าใจสิ่งที่มอลลี่พูดกับเขา และพยายามถกเถียงเธอกับเรื่องนี้ ก่อนที่มอลลี่จะชกให้เขาสลบไปในทันที เธอรีบขับรถมาที่บ้านของอาจารย์สอนกฎหมาย ซึ่งมันก็ไม่มีคนอยู่ แต่เมื่อมอลลี่ได้เข้าไปค้นดู เธอก็ได้พบว่าอาจารย์คือหนึ่งใน FBI จากเอกสารที่เขาทิ้งไว้บนโต๊ะทำงาน แต่แล้วจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งบุกเข้ามาในบ้าน ทั้งสองได้ต่อสู้กัน จนมอลลี่ล้มลง แต่ชายคนนั้นก็ไม่ทำร้ายเธอ เขารีบขับรถหนีออกไปในทันที มอลลี่ก็วิ่งตามออกมา เธอได้พบอาจารย์ที่ถูกทำร้ายนอนหมดสติอยู่ที่ริมบึง ส่วนรถที่ชายปริศนาคนนั้นขับออกไป ก็คือรถของอัลมอนด์เจ้าหน้าที่ FBI ที่มาจ้างวานเธอ และเมื่อมอลลี่เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว เธอก็ได้รู้ทันทีว่าตัวเองกำลังถูกหลอกใช้จากคนร้ายตัวจริง ซึ่งเขาก็คืออัลมอนด์นั่นเอง เขาได้จับอเล็กซ์ไปเป็นตัวประกัน และเมื่อมอลลี่ได้พบกับอัลมอนด์อีกครั้ง เธอก็ได้ต่อรองไปว่า เธอจะเอาสมุดบัญชีมาให้กับเขาเพื่อแลกกับเพื่อนของเธอ เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่ามอลลี่ได้วางแผนการกับเจ้าหน้าที่ FBI ตัวจริง รวมไปถึงพ่อและเพื่อนๆของเธอในบ้านแคปปาเพื่อวางแผนการที่จะจับอัลมอนด์ให้ได้ โดยการให้เจ้าหน้าที่ปลอมตัวเป็นผู้คนในมหาวิทยาลัย ขณะที่มอลลี่เอาสมุดบัญชีปลอมไปให้กับอัลมอนด์แต่เขาก็ได้รู้ทันเธอ อัลมอนด์ใช้คลื่นความถี่ทำลายหูฟังของเจ้าหน้าที่ทุกคน และใช้ปืนขู่จี้มอลลี่ให้เดินไปที่อื่น เขาบอกให้มอลลี่ส่งสมุดบัญชีตัวจริงมาให้กับเขา จังหวะเดียวกันกับคอตตอนก็ได้เข้ามาพูดคุยกับมอลลี่ และบอกกับเธอถึงเรื่องสมุดบัญชีที่มอลลี่กำลังหาอยู่ในห้องสโมสร เพื่อเป็นการหลอกล่อให้อัลมอนด์ไปที่นั่น เมื่อมาถึงที่บ้านแคปป้าพ่อที่ดูต้นทางในรถนักสืบก็บอกตำแหน่งความปลอดภัยของลูกสาวผ่านหูฟังที่มอลลี่แอบใส่เอาไว้ ระหว่างนั้นอัลมอนด์ที่ไม่ไว้ใจมอลลี่ก็ได้ขู่ไปว่าหากมอลลี่หลอกลวงเขา เขาจะใช้มือถือจุดชนวนระเบิดทำลายรถคันนี้ ซึ่งมีอเล็กซ์ถูกมัดไว้นั่งอยู่ที่เบาะหลัง ขณะเดียวกันกลุ่มของสาวๆแคปป้าที่กำลังเดินออกจากบ้านพอดี โดยมีซาชาเป็นผู้ส่งสัญญาณนี้ให้กับมอลลี่ เธอเดินชนกับอัลมอนด์เพื่อเบี่ยงความสนใจ แต่ขณะที่ทุกอย่างกำลังจะเข้าแผนการ นิโคลัสที่ไม่รู้เรื่องอะไรก็เข้ามาพูดคุยกับมอลลี่ ถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อคืนที่เธอทำไว้กับเขา และมันก็ทำให้มอลลี่ได้รู้ว่านิโคลัสก็ชอบเธออยู่เช่นกัน เมื่อเดินมาถึงห้องของสโมสร มอลลี่ได้ใช้จังหวะนี้คว้าสเปรย์พริกไทยที่คอตตอนเคยให้กับเธอ ฉีดเข้าไปที่หน้าของอัลมอนด์ในทันที แต่เขากลับไม่รู้สึกอะไร หลังจากนั้นเหตุการณ์ก็เริ่มชุลมุนขึ้น นิโคลัสเข้ามาช่วยมอลลี่ ซึ่งเขาเองก็สู้อัลมอนด์ไม่ได้ มอลลี่จึงวิ่งชนอัลมอนด์ทะลุหน้าต่างระเบียงออกไป และแย่งชิงปืนมาได้สำเร็จ แต่อัลมอนด์ก็ได้ขู่กับมอลลี่ไปว่าเขาจะกดชนวนระเบิด หากเธอไม่ส่งปืนคืนมาให้กับเขา แต่เมื่อมอลลี่ยอมคืนปืนให้กับอัลมอนด์ไป เขาก็ได้กดชนวนระเบิดทำให้รถระเบิดขึ้นมาทันที ขณะนั้นพ่อก็ได้เข้ามาช่วยมอลลี่ จู่ๆอัลมอนด์ก็มีอาการแปลกๆขึ้นมา เขาเริ่มพูดจาเพ้อเจ้อเหมือนคนขาดสติและล้มลงไปนอนหมดแรงอยู่ที่พื้นทันที ระหว่างนั้นเพื่อนๆก็ได้เข้ามาพร้อมกับอเล็กซ์ที่ถูกซาชาช่วยออกมาจากรถได้ทัน ซาชาบอกกับมอลลี่ไปว่าโรคขี้ขโมยของเธอมันกำเริบ ฉากตัดย้อนไปตอนที่ซาชาเดินชนกับอัลมอนด์ เธอได้ใช้จังหวะนั้นล้วงขโมยเอากุญแจรถจากกระเป๋าเสื้อของเขาด้วยเช่นกัน ในตอนนี้คอตอนที่เห็นอาการของอัลมอนด์ก็ได้บอกกับเพื่อนๆไปว่าสูตรสเปรย์พริกไทยของเธอคงจะใส่เชื้อราชนิดหนึ่งมากจนเกินไปทำให้เขาเกิดอาการเมาและเพ้อเห็นภาพหลอน ซึ่งมันก็ทำให้อัลมอนด์ถูกจับกุมตัวได้อย่างง่ายดาย ระหว่างนั้นมอลลี่ก็ได้เดินเข้ามาขอสมุดบัญชีตัวจริงกับอเล็กซ์ เธอก็เปิดจี้ที่สร้อยคอของเธอออก เผยให้เห็น memory card ที่ซ่อนอยู่ด้านใน เธอหยิบมันส่งให้กับมอลลี่ในทันที และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลง พ่อก็ได้เข้ามากล่าวชื่นชมในตัวลูกสาว ก่อนที่ FBI จะมากล่าวชื่นชมผลงานที่มอลลี่ช่วยให้พวกเขาจับคนร้ายรายใหญ่นี้ได้ และทาบทามให้เธอมาทำงานด้วยกัน แต่มอลลี่ก็บอกปฏิเสธไป เธออยากจะอยู่ที่นี่และเข้าเรียนต่อ มอลลี่ได้ยื่นการ์ดสมุดบัญชีให้กับเจ้าหน้าที่ไป และขอให้เจ้าหน้าที่ FBI พาพ่อของเธอได้มีโอกาสกลับไปทำงานด้วย ซึ่งพวกเขาก็ตอบรับคำมาในทันที หลังจากนั้นมอลลี่ก็ได้แนะนำนิโคลัสให้รู้จักกับพ่อของเธอ ก่อนที่เธอจะวิ่งไปหาแก๊งเพื่อนสาวที่ได้รู้ความจริงทุกอย่างแล้วว่ามอลลี่คือใคร เพื่อนๆทุกคนต่างชื่นชมในตัวของมอลลี่ และตื่นเต้นกับการที่มีสาวนักสืบมาเป็นสมาชิกของบ้านแคปป้าเป็นอย่างมาก 2 เดือนต่อมามอลลี่รับจ้างสืบหนุ่มๆที่เข้ามาจีบเพื่อนของเธอ นิโคลัสได้คบกับมอลลี่เป็นแฟน ทั้งสองทักทายกันก่อนจะจูบกันอย่างหวานซึ้ง และหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับหนังเรื่อง So Undercover ขอเฟคเป็นสาวไฮ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ